กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะน่าเล่นมากๆเลยก็เป็นช่วง ซี พี ที นะฮะต่อ วี พี เอ็น ของเม็กซิโกนะครับผมนะวิธีต่อ วี พี เอ็น ก็ไปดูในเอ่อ YouTube นะมีช่องแนะนำหลายช่องนะฮะ ก็ไปดูได้ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะแล้วก็แพ็คสำคัญของร้านเรานะฮะ นี่ฮะ Black Clover รับเติมทุกแพ็คเลยนะครับ ไลน์แอดเว็บไซต์ Facebook ตามนี้เลยแล้วก็ มีแคมเปญส่งท้ายปีนะเติมสองร้อยบาทขึ้นไปก็รับแคมเปญใหญ่นะฮะได้ลุ้นรับรางวัลนะฮะมูลค่าเป็นแสนเลยนะฮะ มีหลายอย่างเนาะก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะขอบคุณน้องทุกคนที่เติมกับร้านเราด้วยนะครับผม นี่น่าเล่นอยู่นะผมเกมนี้ เดี๋ยวผมว่าคงจะ น่าจะเข้า เร็วๆนี้นะฮะ อันนี้ store นอก เนี่ยการแต่งตัวแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเลือกสายอาชีพหรือเปล่านะ แต่มีผู้หญิงผู้ชายด้วย อันนี้มันจะ <laughs> แนวคนป่าเกินไป อันนี้เท่กว่า อันนี้แนวเผ่าเกินอันนี้ก็แนวหิมะนะฮะ ก็แล้วแต่เลือกเนาะ ชอบอะไรเนี่ยแต่ว่าภาพสวยนะ แต่ว่าภาพสวย เนี่ยเห็นแล้วว่าโอ้โห <laughs> น่าเล่นสุดๆเลย มันมีภาษาอังกฤษด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้ปรับภาษาอังกฤษนะ นี่ยังปรับไม่ได้นะ เดี๋ยวปรับภาษาอังกฤษให้ดูเนาะ อันนี้สู้ไปก่อนครับผม เนี่ยดูดิภาพมันสวยมากแบบ เห็นท้องทะเลเห็นแบบบรรยากาศในเกมแล้วมันโอ้โหสุดจัดนะ เหมือนโปเกมอนเลยนะ เนี่ยเหมือนเอา monster มาแล้วก็เราก็เป็น บอสแม่ทัพอยู่หลังบ้านนะ ตามจริงน่าจะปรับข้างนอกได้มั้งแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ปรับว่ะ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้ว่าปรับตรงไหนนะผมบอกให้ อันนี้ก็อย่าบอกนะว่าได้ อ๋อไม่ไม่ <laughs> มีสองตัว monster แล้วมีสองตัวแต่เจอมังกรเฉยๆนะ ก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับน่าจะเป็น idle แหละ ก็เป็นภาพแนวตั้งที่ค่อนข้างจะสวยเลยแหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม นี่นะดีๆเลย มาช่วงดึกด้วยนะครับผม เม็กซิโกนะฮะ ต่อ วี พี เอ็น นะฮะ ต่อปุ๊บ ติดปุ๊บก็อ่าปิดเลยฮะ ปิดแล้วก็โหลดเลย อ่า ปิด วี พี เอ็น แล้วก็มันก็จะโหลดของมันเร็วของมันเองเนาะ นี่ได้ skill แล้ว เจอกับ หมาป่านะสามตัวกับแกะ อืม ทำน่าเล่นนะ อุ้ย เห็นไหม <laughs> อัพ skill เดียวครับ แม่งโคตรแรงครับผม สองตัวแจกเรา ไม่รู้เก่งไหมนะ แต่ว่าแรงจัดนะฮะ เดี๋ยวปรับภาษาอังกฤษตรงไหนแล้วยังไม่เลิกสอนเลย โอ้โหตีหมูด เอาเรื่องไอ้ตัวนี้ มังกรน้อยล่อไป สองพัน ติดแช่แข็งด้วยครับ โอ้โห skill อย่างนี้ก็เล่นเพลินๆนะฮะ ภาพสวยๆ บรรยากาศแจ่มๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครเก่งกว่ากัน อ๋อ อันนี้แรงกว่า มังกรแรงกว่านะฮะ อย่าไม่เลิกสอนนะฮะ นี่กลับไปที่ เฮ้ย มีฐานทัพให้สร้างด้วยครับผม อ๋อ สัมพอให้มันให้เลือกชุดชนเผ่านะฮะ นี่น่าจะเป็นกระชาแล้ว แจกสีทอง แจกทุกคนหรือเปล่า <laughs> ตัวม่วงครับไม่ใช่ทองนะ โอ้ มังกรน้อย ก็เหมือนเกมแบบเก็บ monster แล้วต่อสู้กันเนี่ย แล้วก็เก็บปลาหอยเพชรนี้พันแปดร้อยแปดสิบนะ เปิดได้สิบครั้ง อันนี้น่าจะเป็นตัวแจกจริงๆครับ เห็นซองจดหมายอะไรแป๊บๆกดไม่ได้ฮะ อะไรวะเนี่ย มีสายบอกนะ อันนี้เวท มังกรน่าจะเป็น damage ใช่ไหม <laughs> เนี่ยมันมีสายของมันบอกอยู่นะ แล้วก็มี buff ข้างบนด้วยนะ ไฟ น้ำ พืชนะ แล้วก็ดินนะผม แค่นี้เอง ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะ เดี๋ยวผมจะปรับภาษาให้น้องๆ ก่อนเข้าเกมน่าจะปรับได้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ปรับเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น อัพ อี เอ็กซ์ พี skill อะไรเงี้ย มันสอนอย่างเดียวเลยเว้ย อ่า นี่ฮะ เปลี่ยนแล้ว นะ ปรับตามผมเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ แปลก่อน แลกของขวัญ เฮ้ย เนี่ยใส่โค้ดตรงนี้นะฮะนี่ ใส่โค้ดตรงนี้ เดี๋ยวโค้ดทิ้ง เดี๋ยวไปดูโค้ดก่อนนะผม ใช่ป่ะ เฮ้ย ถ้ามีโค้ดก็ใส่ตรงนั้นแหละครับผม แต่อันนี้มันไม่ได้แถมโค้ดนี่ไงมีมีโค้ดอยู่นี่หว่าโค้ดเดียว อ่าแถมแถมนะฮะโค้ด ซี บี ที นะผม นี่ ได้อะไร ฮะ ซี บี ที ได้ร้อยหอยเลยโอ้ยนี่ ถ้าใครจะเล่นนะถ้าจะเข้า global หรือว่า soft rush หรือเปิด open เนี่ย มาลองตัวละครได้เลยครับมันแจกแบบ ให้เราเลือกเปิดกระจายเลยนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม หา ที่ตั้งค่าก่อนนะ มันมีภาษาอังกฤษนะ เออ ผมจะปรับภาษาอังกฤษให้ดูไง แสดงว่าปรับข้างนอกแน่เลยครับผม มันมีอังกฤษ ด้วยนะ แต่ตะกี้แปลไม่เห็นมีวะ โหลดเสร็จได้อีกหนึ่งร้อยนะฮะ เอ อยู่ตรงไหนวะ ทำไมตรงนี้ไม่มี การแลกการแจ้งระบบ อุปกรณ์ลูกค้าซ่อมเก็บบัญชี เดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่ก่อนนะ เออ ลองออกเข้าใหม่ไปเปลี่ยนข้างหน้าหรือเปล่า เนี่ยรูปเม็กซิโก วี พี เอ็น ก็อันนี้ครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนเปลี่ยนข้างหน้าแน่ๆเลย ก็ถือว่าเป็นเกม ภาพสวยน่าเล่นมาก อยู่ในช่วง ซี พี ที ครับมาลองได้แล้วก็ แจกเยอะมากนะโค้ด ให้ลองตัวละครนะก่อนเปิดจริง นี่หรือเปล่า ตรงไหนวะ ไม่เห็นมีเลยอะ ลบบัญชีกระเป๋าของฉันบัญชีของฉัน บริการลูกค้าติดต่อเรา ไม่มี เปลี่ยนภาษาตรงไหนวะ นี่เปล่า <laughs> เฮ้ยผมหาที่เปลี่ยนภาษาไม่เจอ หรือว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนถึงจะมีไอ้ตั้งค่าขึ้นมา อีหยังวะ นี่ไง โอ้โห อยู่ขวามือ มีสเปนอังกฤษ โอ้โห นะฮะ เออ ผมแปลภาษามันแปลว่าติดตั้งไง ผมก็เลยลองเปลี่ยนดูนะฮะ อ้าว ก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะฮะ จอดำหายไปเลยงานนี้ เวรกรรมแล้ว เออ จบเลย <laughs> เออ จอดำเลยนะผม โคตรสวย เป็นไรอ่ะ <laughs> เป็นไรอ่ะ อืม ของผมแม่งจอดำไปเลยอ่ะ ดับไปเลย อ่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ยังไม่ได้เปิดกระชาเลย จอดับซะแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็เปลี่ยนที่ตั้งค่านะ นั่นแหละ ขวามือ นี่ ตอนนี้เราไปเปิดกระชาก่อน มีอยู่ร้อยหนึ่งนะ เอ้า ผมนึกว่าหนึ่งพัน ชิบหายร้อยเดียวเลยวะ เฮ้ย ใช่เออ จะรับในซองจดหมายก็ไม่ได้นะ อ่ะ มังกรลุย อ่ะ สดๆก็เป็นอย่างเงี้ยครับ จะได้ความรวดเร็วนะฮะ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี อยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยมีใครช่วยเหลืออะไรเนาะ โอ้โห มังกรโคตรเร็วอ่ะ คุย ไม่ใช่โคตรเร็ว มังกรอย่างแรงครับผม นี่ พอเป็นภาษาอังกฤษจะเร็วขึ้นง่ายขึ้น โอ้แต่ว่าน่าเล่นมากเนี่ย ลองมาเล่นดู เบื่อเบื่อเกม Black Clover ไม่มีอะไรทำแล้วพลังงานหมดก็ลองมาเล่นดูนะฮะ อันนี้ก็เป็น quest นะฮะ นี่รับ quest เลเวลเร็วมาก โอเคครับผม เอ่อ ผมจะทำอะไรวะ ไปรับซองจดหมาย ที่เราใส่โค้ดไปอยู่ไหนเอ่ย <laughs> โอ้ มีสองร้อยเอง ต้องใช้ตั้งเยอะ ก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม